สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับหญิงในช่อง Yaya Yinggg Winkk Winkk สวยได้ง่ายนิดเดียวอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะหญิงจะมีนะคะเคล็ดลับเทคนิควิธีนะคะ เราจะล้างมืออะไรให้สะอาดเนียนนุ่มลดเชื้อแบคทีเรียใน ช่วงแบบยุคแบบ New Normal นะคะ ไปชมกันได้เลยค่ะ ทาดานี่เลยนะคะ คือยี่ห้อของ Color Purify Foaming Hair Wash นะคะ ตัวทำความสะอาดมือนะคะลดแบคทีเรียนะคะ แล้วมือนุ่มชุ่มชื้นนะคะ ช่วงนี้เราก็รู้อยู่แล้วนะคะ เข้ายุค New Normal เราก็ต้องล้างมือให้สะอาดนะคะ แล้วก็แบบใครที่ล้างมือบ่อยๆนะคะ มือก็จะไม่แห้งนะคะ มือก็จะนุ่มชุ่มชื้นน่าสัมผัสนะคะ มือก็จะเนียนนุ่มสะอาดมากลดเชื้อแบคทีเรีย อ่อนโยนสำหรับทุกสภาพผิวไม่ว่ามือแห้งมือบอบบาง หรือว่ามือแบบถูกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เห็นไหมคะ ลักษณะแพ็กเกจของขวดของเขาจะน่ารักมาก ปริมาณ 280 มิลลิลิตรนะคะ อันนี้ดีมากๆเลยนะคะ ใครนะคะไม่สะดวกนะคะ อยากจะซื้อนะคะราคา100กว่าบาท หญิงไม่แน่ใจว่าน่าจะ 129 บาทที่หญิงซื้อมานะคะ พุ่งตัวเข้าไปที่ Facebook Page นะคะโคเลนนะคะ เดี๋ยวหญิงจะทิ้งในรายละเอียดใน description box ข้างล่างหญิงเคยนะคะ ทุกคน ดีมากๆ แล้วเนื้อเขาเป็นโฟมแบบละเอียดนุ่มๆ น่าสัมผัสแบบเหมือนเราเป็นโฟมล้างหน้าแต่เป็นโฟมล้างมือแล้วขวดก็น่ารัก น่ารักน่าใช้มากเลยค่ะ ดีมากๆเลยค่ะทุกคน อยากให้ทุกคนไปซื้อไปตำในราคาหลักร้อย แล้วปริมาณ 280 มิลลิลิตรคุ้มค่าคุ้มราคา ราคาสบายกระเป๋ามากเลยนะคะ ดีมากๆ อยากตอบโจทย์ทุกคนเลยสำหรับคนที่ ชอบล้างมือเราต้องล้างมือบ่อยกันอยู่แล้วนะคะ ช่วงนี้เข้ายุค New Normal เราต้องล้างมือบ่อยอยู่แล้วทำความสะอาดมือบ่อย เพราะว่ามือเราไปเจอแบบ มลภาวะ หรือไปเจอจับสิ่งของที่มันอยู่ใกล้ตัวมีแต่เชื้อไวรัสและเชื้อแบคทีเรียต่างๆนะคะ อันนี้สนับสนุนไปซื้อดีมากๆเลยค่ะ ค่ะก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการมาบอกเคล็ดลับวิธีนะคะ มือนะคะเนียนนุ่มแล้วก็เวลาเราล้างมือบ่อยๆมือไม่แห้งกร้านนะคะ กับการใช้นี่นะคะโคเลนโฟมละเอียดล้างมือสำหรับทุกสภาพผิวนะคะหลักร้อยนะคะ รายละเอียดหาซื้อยังไงที่หญิงบอกไปข้างต้นนะคะสนับสนุนให้ไปซื้อไปตำนะคะ ทุกคนดีมากๆนะคะ จนถึงตอนนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากนะคะ ที่ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้หญิงมาโดยตลอดเป็นกำลังใจให้หญิงได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กระดิ่งติ้งติ้งจะได้ไม่พลาดคลิปของหญิงนะคะ ถ้าพี่ๆน้องๆท่านไหนมีข้อสงสัย หรือข้อเสนอแนะหรืออยากให้หญิงทำคลิปอะไรเพิ่มก็คอมเมนต์ที่ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยค่ะ กลับมาพบกับหญิงใหม่ได้ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย